ทำไมยังไม่ถูกให้รับเชิญการตั้งค่าสร้างรายได้สักที เป็นเพราะอะไร หลายคนที่ทักเข้ามาถามนุ้ยเยอะมากนะคะ ว่าทำยังไงถึง อ่าได้ถูกรับเชิญสร้างรายได้ คือนุ้ยก็ไม่รู้จะตอบยังไงนะคะ นุ้ยก็ได้อ่าบอกไปเพียงว่า ให้ไปเช็คหลังบ้านดูนะคะ เขาก็บอกว่าเช็คไม่เป็นเช็คยังไง นุ้ยก็เลยต้องทำคลิปนี้ออกมาให้ดูค่ะ ตามมาดูเลย
ขั้นตอนแรกเราเปิดเข้าไป Facebook เราเลยนะคะ พอจิ้มเข้าไปแล้วเราก็จะมาเจอหน้าแดชบอร์ดนะคะ เห็นไหมคะขีดสามขีดตรงมุมขวามือค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วไปที่กล่องข้อความสนับสนุนค่ะ นี่นะคะ ตรงรายละเอียดอื่นๆ ตรงเนี้ยไม่ต้องไปสนใจนะคะ ให้เรา
แตะไปที่การแจ้งเตือนของคุณเลยค่ะ
นี่ไงคะของนุ้ยก็ยังมีเลยนะคะ ที่มีเสียงเพลงมีลิขสิทธิ์นะคะ ที่จริงนุ้ยสามารถเผยแพร่ได้นะคะ
ค่ะ
คลิปนี้เพราะว่านุ้ยผ่านการสร้างรายได้แล้ว
แต่มีข้อแม้ว่าต้องแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งให้กับเจ้าของเพลงลิขสิทธิ์ค่ะ
แต่รายได้เราไม่เยอะขนาดนั้นสิคะนุ้ยก็เลยเลือกลบค่ะ ส่วนหลังบ้านของเพื่อนๆที่ยังไม่ผ่านก็จะขึ้นคล้ายๆ แบบนุ้ยนี่นะคะเขาก็จะบอกรายละเอียดทุกอย่างเลยนะคะ ว่าคลิปนี้เป็นยังไง สามารถสร้างรายได้ได้ไหม
ก็ให้เพื่อนๆแตะไปดูตรงรายละเอียดนะคะ
แตะเข้าไปดูเลยนะคะ นี่เขาก็จะมีรายละเอียดอธิบายดังนี้ วิดีโอนี้แบ่งรายได้จากโฆษณาให้ผู้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ของเพลงนั้นนะคะ ซึ่งนุ้ยไม่สามารถแบ่งให้นะคะ เพราะว่ารายได้นุ้ยก็ไม่ได้เยอะนะคะ นุ้ยก็เลยตัดสินใจลบดีกว่า แต่ส่วนของเพื่อนๆอาจจะมีบอกว่าเพลงนี้เป็นลิขสิทธิ์ไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะคะ ก็แบบนี้นะคะ ทุกคนก็ลบไปเลยนะคะดำเนินการต่อไปเลยค่ะ มาถึงหน้านี้เขาก็จะอธิบายรายละเอียดนะคะ ว่าเราใช้เพลงที่มีลิขสิทธิ์แล้วเราจะถูกเตือนยังไงบ้างอะไรยังไงนะคะ หนุยไม่สนใจนะคะ ก็คือกดดำเนินการต่อไปเลยค่ะ ตัดสินใจลบเลยนะคะ ข้อโต้แย้งอะไรก็ไม่ต้องนะคะ ลบเลยค่ะดำเนินการต่อไปอย่างเดียวนะคะ ทุกคน ลบวิดีโอ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็ไปเช็คดูนะคะ ไปเช็คดูตรงอ่าหน้าแดชบอร์ดนะคะ เข้าไปที่เดิมนะคะสามขีดตรงมุมขวาเหมือนเดิมนะคะ กล่องสนับสนุน แล้วก็ไปดูที่การแจ้งเตือนของคุณนี่ไม่มีแล้วนะคะ ทุกคนไม่มีแล้วค่ะ
นะคะทำเป็นไหมคะ ลองไปเช็คหลังบ้านตัวเองดูนะคะ อาจจะติดตรงนี้ก็ได้ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่ผ่านการสร้างรายได้ด้วยนะคะ เราจะได้ผ่านไปด้วยกันค่ะ